สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการนะครับเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับมาพูดถึงเรื่องราคาทองคำนะครับ ผมได้ทำนะแบบสอบถามนะสำรวจ ความคิดเห็นนะครับสาธารณะนะ ถึงราคาทองคำโลกนะครับจะไปถึงที่ระดับไหนนะครับณสิ้นปีหกสิบสามนะก็คือ ในช่วงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะสิ้นปีนี้นะครับนะโดยคำถามแรกเนี่ยผมถามก่อนว่านะครับมีโอกาสจะไปถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือไม่นะครับนะปรากฏว่าผู้ที่ตอบมาส่วนใหญ่นะครับจาก ที่ตอบมาสามร้อยห้าสิบสี่คะแนนเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ มากกว่าสองร้อยเสียงนะก็เชื่อว่าไม่ถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับในขณะที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเชื่อว่าถึงนะฮะ คราวนี้เนื่องจากว่าคำถามนี้มัน เขาเรียกว่ายังหยาบอยู่นะมันยังไม่ชัดเจนว่ามุมมองนะของแต่ละท่านเนี่ยนะของคนส่วนใหญ่มองเห็นอะไรประการใดเพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละท่านก็มีมุมมองในการวิเคราะห์ฟังจากกูรูผู้เชี่ยวชาญหลากหลายท่านนะครับ นะก็มองแตกต่างกันไปผมเลยทำแบบสำรวจที่สองขึ้นมานะว่าเจาะจงไปเลยว่าท่านมองเห็นราคาเป็นอย่างไรนะมีช่วงตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับนะหรือว่ามากกว่านั้นนะท่านมองเห็นอะไรอย่างไรเขาเรียกว่าเป็นอิสระเสรีภาพทางความคิดเห็นของท่านนะครับ ที่จะตอบนะเพราะว่าผมก็เชื่อว่าทุกท่านน่ะที่ลงทุนนะครับก็มองเรื่องทองคำแล้วก็ฟังจากนักวิเคราะห์หลากหลายนะรวมถึงผมด้วยนะ ก็ปรากฏว่าผู้ตอบนะคำถามเนี่ยนะครับว่า ราคาทองคำเนี่ยณสิ้นปีสองห้าหกสามเนี่ยนะครับนะในช่วงธันวาคม ปีหกสามเนี่ยนะส่วนใหญ่ตอบมาก็คืออยู่ที่ราคาใกล้เคียงที่สุดคือ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับรองลงมาก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์แปลว่าย่ำอยู่กับที่นะถ้าผมพูดง่ายๆคือ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยก็คือไม่เปลี่ยนแปลงก็คือ sideway ย่ำอยู่กับที่ แต่ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยคือขยับสูงขึ้นนะครับนะไปเท่าๆกับตอนที่มัน peak นะขึ้นสูงสุดนะในช่วงก่อนหน้านี้ที่ สองพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่ที่เห็นสูงถึง สองพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์มีเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและสูงถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็มี หกเปอร์เซ็นต์ แล้วสูงไปถึง สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เราพูดอย่างนี้คร่าวๆว่าส่วนใหญ่ก็เห็นว่าขยับตัวสูงขึ้นนะหรือว่าอย่างน้อยๆก็สูงเท่ากับจุดสูงเดิมนะจุดสูงสุดเดิมก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราก็ต้องรอดูนะแต่ว่าข่าวในช่วงวันสองวันเนี่ยที่ผ่านมาก็คือว่าพอเออโทษทีครับแบบสำรวจที่ผมสำรวจเนี่ยก่อนที่ ไฟเซอร์ และ ไบออนเทค นะครับจะประกาศว่ามีวัคซีนนะที่มีประสิทธิภาพสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมานะครับ ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะเมื่อ ไฟเซอร์ และ ไบออนเทค ประกาศออกมาเนี่ยราคาทองคำก็ร่วงลงมานะร่วงลงมา ประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อออนซ์จากที่มันขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วนะครับนะเพราะว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยมันไต่สูงไปเรื่อยละ นะพอไฟเซอร์และไบออนเทคประกาศวัคซีนออกมาปุ๊บก็ร่วงลงมานะครับนะภายในครึ่งวันก็ลงมาประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับ นะถ้าเรามองเห็นนะครับนะทางซ้ายเนี่ยนะหลังเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยนะราคาทองคำก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยนะจาก หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็ไต่ขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้ว นะครับกำลังไปสู่รูปแบบ นะที่มองกันอยู่นะว่าหลังเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยนะราคาทองคำนะรวมถึงตลาดหุ้นเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า soften up นะครับตามมุมมองของนักวิเคราะห์นักยุทธศาสตร์ ที่ชื่อว่าเดวิดฮันเตอร์นะครับก็มองว่าเดี๋ยวก็จะมี stimulus package นะนโยบายทางการคลังมานะแล้วก็มีนโยบายทางการเงิน Unlimited คิว อี ก็จะเกิดเฟสนะใน สองถึงสาม เดือนถัดจากนี้ไปก็คือ soften up นะ แต่ว่าพอเจอเรื่องของเอ่อการประกาศนะครับว่าวัคซีนเนี่ยมามาแล้วนะโดย ไฟเซอร์ และไบออนเทคนะครับ ก็ทำให้ราคาดิ่งลงมาเลยนะวันเดียวลงมากว่าร้อยดอลลาร์ต่อออนซ์นะ ร่วงมาต่ำสุดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะดอลลาร์ต่อออนซ์นะ ก่อนที่ มันก็ไต่สูงขึ้นไปอีกนะครับนะก็ไม่รู้ว่าคนเนี่ยได้สติหรือเปล่า <laughs> หรือว่าอาจจะไปติดตามข้อมูลข่าวสาร ละเอียดขึ้นนะจากตอนแรกเนี่ยนะครับก็เรียกงับข่าวนะเขาปล่อยข่าวออกมาปุ๊บนะเป็นปฏิบัติการทางข่าวสารหรือว่ายังไม่ทราบเลยนะก็เรียกงับข่าวนะก็เทขายทองคำลงมานะร่วงมาทางซ้ายมือชันเลยนะครับ ก่อนที่ช่วง เช้าถึงบ่ายมันจะไต่สูงขึ้นมาเรื่อยๆนะทางขวามือนะถึงแม้ไม่ได้พุ่งปรี๊ดแต่ว่าดูแล้วเหมือนคนสติคืนมาหรือเปล่า อาจจะฟังข้อมูลข่าวสารมากขึ้นฟังจาก นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนะแพทย์มากขึ้น นะซึ่งผมก็ไปติดตามข้อมูลข่าวสารดูเพราะตอนแรกผมก็กะจะเก็งกำไรระยะสั้นนะครับว่าถ้าเกิดระดับราคาทองคำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยน่าสนใจนะผมเชื่อว่ามันก็เด้งขึ้นแน่นอน เพราะว่า ข่าวเนี่ยมันเป็นข่าวที่เอาไว้เก็งกำไรนะ <laughs> สำหรับนักเก็งกำไรโดยเฉพาะ พอปรากฏว่าช่วงบ่ายเนี่ยนะก็ตัดสินใจเอ๊ะจะซื้อดีป่ะเนี่ยจะขึ้นมาถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วนะขึ้นมาจากจุดต่ำที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ สามสิบ เหรียญนะภายในหนึ่งวันขึ้นมาแล้ว ก็คิดว่าถ้าซื้อลงทุนน้อยๆนะ หนึ่งถึงสอง บาทเนี่ยนะครับ นะก็ ยังคิดอยู่เลยนะ คิดไปคิดมานี่มันขึ้นไป นะจาก หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ละ คราวนี้มา ให้ ข้อมูลกันนิดนึงว่าเมื่อเข้าไปค้นหาข้อมูลนะครับนะจากสำนักข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านสาธารณสุขทางการแพทย์เนี่ย เขาก็มีนักวิเคราะห์นะผู้เชี่ยวชาญมาเนี่ยนะจากมหาวิทยาลัยมินนิโซตานะครับนะกับมหาวิทยาลัยบราวน์นะ เขาก็พูดว่าเหมือนกับข้อมูลข่าวสารเนี่ย มันยังไม่ชัดเจนนะทางไฟเซอร์กับ ไบออนเทค เนี่ยยังไม่ได้ คือมันไม่มีข้อมูลข่าวสารในเชิงที่ว่านะเอ่อมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้างแล้วเอ่อมันจะสามารถป้องกันกรณีรุนแรงได้ไหมกรณี ที่เป็นพาหะติดเชื้อนะครับเอ่อมันจะป้องกันได้ไหมนะสายพันธุ์ไหนอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับคือยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยอะทางการแพทย์ มีแต่ทางไฟเซอร์กับไบออนเทคประกาศออกมาตู้มแล้วก็ใช่ไหมผู้คนก็งับข่าวพองับข่าวก็ราคาทองร่วงหุ้นบางตัวขึ้นหุ้นบางตัวร่วงอย่างเงี้ย นึกภาพไหมเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติดีๆนะครับว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนที่มอง realistic คือมองโลกตามความเป็นจริงเนี่ยเราต้องหาข้อมูลและทำความเข้าใจมากขึ้นเพราะผมบอกแล้วนะครับว่า เอ่อ คือเราต้องมองกันในเชิงเชิงกลนะเชิงกลก็เรียกว่าทางด้านเอ่อ mechanic เนี่ย inertia หรือความเฉื่อยนะของโครงสร้างของเศรษฐกิจที่แท้จริงทางอุตสาหกรรมการบริการต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนตลาดเงินนะ ตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยเรากดปุ่มก็เด้งขึ้นเลยรูปตัว V นะแต่ว่าถ้าเป็นพวกอุตสาหกรรมต่างๆจะมี inertia ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับคนการลงทุนเครื่องจักรการเคลื่อนย้ายต่างๆเนี่ยมันใช้ระยะเวลานะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ฟื้นตัวเร็วมันต่อให้วัคซีนจะมาเร็วปีนี้ปีหน้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็ต้องใช้เวลาไป สองถึงสาม ปีก็คือ สองพันยี่สิบสาม อ่ะนะกว่ามันจะฟื้นตัว นะเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวเนี่ยมันทำให้ราคาหุ้นหวือหวาราคาทองหวือหวาเนี่ยต้องตั้งสติดีๆถ้าใครทำการเก็งกำไรระยะสั้นก็ว่าไปแต่เกิดถือในระยะกลางและยาวเนี่ยก็ดูดีๆนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ